วันนี้ขอมาป้ายยาแหวนทองเหมือนแท้จากร้านช่างทอง น้ำหนัก2สลึงงานทองเหมือนแท้ มีลายอะไรบ้างมาดูกันค่ะ วงแรกหัวใจ3ห่วง สื่อถึงรักที่มั่นคง งานละเอียดเหมือนทองแท้ทุกจุด
ลายใบมะกอกเรียบหรูแต่ดูแพงใส่ออกงานได้อย่างมั่นใจ
อีกหนึ่งลายขายดีแหวน5ห่วงสลับพ่นทรายราคาหลักร้อยใส่สวยหลักหมื่นค่ะ
ราคา ลายนี้จิกเพชรงานประณีตสุดๆ ช่างทองเนรมิตให้ค่ะ ต่อไปแหวนลายดอกพิกุลลายไทยคลาสสิกที่ไม่เคยตกยุคงานละเอียดเหมือนทองแท้ แหวนหัวใจจิกเพชรน่ารักมากๆ ใส่แทนทองจริงได้เลยค่ะ ลายนี้แหวนโบสารสายคุณหนูต้องวงนี้เลยค่ะ งานทองเหมือนแท้เป๊ะทุก detail ต่อมาแหวนเกลี้ยงลายขายดีตลอดกาลใส่ได้ทุกวันไม่มีเบื่อ งานเนี้ยบเหมือนทองจริงมาก แหวนหัวใจใหญ่ใส่คู่กับแหวนทองแท้ได้แยกไม่ออกแน่นอน ลายสามห่วงจิกเพชรขึ้นตัวเรือนจากบล็อกทองจริง ใส่แล้วมั่นใจทนน้ำทนเหงื่อมากๆค่ะ วงนี้ลายโลมาน่ารักสดใสมากค่ะ ใส่แล้วดูดีไม่ต้องง้อทองจริง ต่อไปลายมังกรฉลุสายมูดูเท่ต้องวงนี้
มังกรฉลุเสริมโชคลาภงานสวยเหมือนทองแท้มากๆค่ะ
สุดท้ายลาย infinity สื่อถึงความรักและความโชคดีที่ไม่มีสิ้นสุด
ใส่แทนทองจริงได้แบบมั่นใจ
สนใจเครื่องประดับร้านช่างทองกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลย หรือทักแชทมานะคะหน้าร้านเปิดทุกวันหรือสั่งทางออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ร้านช่างทองดูแลตลอดอายุการใช้งาน ของเก่าใส่เบื่อแล้วนำมา turn ของใหม่รับส่วนลดเพิ่ม 30-70% เครื่องประดับมีให้เลือกอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ
ค่ะ
สร้อยข้อมือ เหล็กข้อมือ แหวน จี้พระ กำไล ต่างหู สนใจเครื่องประดับทองเหมือนแท้ใส่สวยเหมือนทองจริง กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลย หรือทักแชทมานะคะ ช่างทองจิวเวลรี่ยินดีให้บริการค่ะ